สวัสดีครับพี่น้อง สำบายดีสุขุทุกคนครับ มาแล้วมาแล้วช่องบ่าวกุ๋ย Lifestyle channel ครับ มันสิเป็นไปตาม เฮาดักไปบ่ครับมาเบิ่งกันครับ เบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นำเด้อครับเด้อ ให้กำลังใจคลิปใหม่ๆนะครับผมครับมาเบิ่งกันครับ สิ ใส่ครับครับครับมาเบิ่งครับบัดนี้ ใส่ แห้วหนูแล้วมันผ่านบ่ตอนนี้ พอมันจัดการ หางแปนเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยมึงตายแท้อีซูนี่หนูมึงเอ้ยตายแท้แท้บาดนี้ เอาออกเงินที่ ครับมาแล้วครับ สวัสดีครับพี่น้อง สำบายดีสุขทุกคนมา EP 4ครับ มาเบิ่งกัน หาหนูครับ ว่าสิได้บ่สรุปแล้วพอสรุปแล้ว มันบ่ได้พี่น้อง มันมีโตอยู่มันบ่ได้จะไปใส่หมาก็3ตัวครับคนก็4คน5คน สรุปแล้วบ่เห็นโตครับ ขอโทษขออภัยชมนะครับเด้อ สรุปแล้วบ่เห็นโตครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะไปเบิ่งหาเบิ่งแนวใหม่นะครับเด้อ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะ สวัสดีครับ